โอเคครับ สวัสดีครับ ผม Dj Jack นะฮะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง key เพลงในโปรแกรม Serato DJ นะฮะ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะฮะ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะฮะ หลักๆก็คือต้องมีโปรแกรมนี้ด้วยนะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Mix Meister นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ อ่านไม่ค่อยออกนะฮะ โอเค นะฮะ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็ติ๊กที่เพลงนะฮะโฟลเดอร์ก่อนนะฮะ ในโฟลเดอร์ของเรานะฮะ แล้วก็กด Ctrl A นะฮะ ก็จะได้แบบนี้ นะ เปิ๊บเสร็จ ก็จับลากมาใส่เลยนะครับ นะฮะ มาใส่ตรงที่โปรแกรมนี้นะฮะ ปั๊บวางเข้าไปนะฮะ มันก็จะโหลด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 สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้คีย์ออกมาเป็นแบบนี้ นะฮะ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ พอเสร็จได้อย่างนี้เสร็จแล้วกลับมานะฮะที่โปรแกรม Serato ของเรานะฮะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะฮะ ทำเหมือนขั้นตอนแรกฮะก็กดตรงนี้เพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ Ctrl A นะฮะแล้วก็เลื่อนมาครับนะฮะยกมาใส่ตรงนี้นะฮะ เห็นชัดๆนะครับ ก็ปล่อยเลยครับปึ๊บนะฮะ สักพักหนึ่งหันมาดูตรงนี้นะฮะมาแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ เพียงแค่นี้ถือเป็นการเสร็จสิ้นนะครับนะฮะเพื่อเป็นความมั่นใจนะฮะกดตรงนี้ก่อน โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ